ความสุขที่ฉันมีมาจากเธอคนดี มีแค่เรา
กลางวันแสกๆไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย ไป
สองหลานยายและยังกล้ามาเหยียบถึงถิ่น วันนี้ต้องจัดให้จุก
เคยเตือนยายไม่ใช่เหรอ ว่าให้ดูให้ดีก่อนอย่าซ่า แล้วไม่เห็นหรือยังไงอ่ะมันห้อยพระมาเต็มคอเลยนั่นน่ะ
แล้วยายจะปล่อยมันไปเฉยๆยังไง
ดูมันไปก่อน แต่ถ้ามันทำร้ายก่อนเองก็ ยายไม่ปล่อยไว้แน่
อ้าว นายอำเภอ วันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
โอ้ลืมไป วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยทำงานราชการ ส่วนวันหยุดเนี่ยทำงานของหัวใจใช่ไหมครับ ทำงานหัวใจด้วย
มะนาวสู้สู้มะนาวสู้ตายมะนาวไว้ลายสู้ตายสู้สู้ เอ้า ยาย เรียกไม่ถูกว่าจะเชียร์ใครเลยยาย
ยายไม่ได้หวังให้ใครชนะแค่หวังให้เป็นไปตามแผน
แล้วแผนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
มะนาวสู้สู้มะนาวสู้ตาย
เอาละครับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กันหลายๆนะครับเด้ออ้าว สวัสดีครับผม มื้อนี้ ทุกคนก็ฮู้ว่าเป็นมื้อสำคัญแม่นบ่ครับเพราะเป็นการแข่งขันตำส้มตำลีลาระดับโลกครับพี่น้องครับ ระหว่างสองทายาทผู้ยิ่งใหญ่ของป้าดอนปากแดง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านพับกบ หยอกหยอกหยอก ขอเชิญพบกับคุณกรณ์หนุ่มกทมใจดีขี่ห้าเล่ตบมือให้กับทายาทลำดับที่หนึ่ง
ขอเสียงหน่อยแล้ว
ดี ก่อนงานดีมากเลยอ่ะ
รู้แล้ว ว่าลูกค้าร้านเราหายไปไหนหมดไปอยู่ร้านป้าดอนทั้งหมดนี่เอง
หลานยายนี่เด็ดจริงๆ
เชื้อไม่ทิ้งแถวหยัก
ขอให้เชื้อตกถึงมะนาวบ้างเด้อ
สากมหัศจรรย์ เย้
เสียงตบมือดังๆให้ครับคุณกรณ์อีกจักเทือนะครับพี่น้อง เอาละเอาละเอาละ โซ่สุดแรกได้ผ่านไปแล้วบาทที่นี่ช่วงที่เฮารอคอยได้มาถึงแล้ว เป็นโซ่ของทายาทอีกคนหนึ่งของป้าดอนปากแดง แล้วตอนนี้เพิ่นก็พร้อมแล้ว เสียงตบมือให้กับคุณมะนาวสาวน้อยไว้ใสสู่ตายใช้ไล่กว่าเดิม ไปละ มะนาว มะนาว
ทางนี้
ไป
โอ้โห
ขอเสียงหน่อยลาลา เยี่ยมยายไปละ
กลับมาก่อนยังไม่ทันได้ตำเลย
ยายล้อเล่น
ยายนี่เป็นคนเล่นขี่เนาะ
ขี้เล่น
มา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 
ทางนี้ใช่ไหม
ทั้งพี่ทั้งพี่
ไม่ยายลนเหลือเบอร์
ถึงลีลาไม่ดีแต่หัวดีเธอนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ไหนกันหมด
ทั้งพี่
ไอ้ยาล้อเล่น อาหลานหลานยายขอเสียงหน่อย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า ใส่อะไรก่อนนะส้มตำต้องใส่พริกก่อนทุกคนรู้ไหมเราก็ใส่พริกลงไป ใส่ลงไปเยอะๆขั้นตอนต่อไปเราก็มาตำกันเลยดีกว่า พริกหาย
ลูกพี่
อยู่นี่โอ้ยเห็นไหมยายบอกแล้วยายเก๋แล้วโอ้แค่ใส่พริกยายยังใส่ผิดเลยตาไม่ค่อยดีโอ้ ถั่วอันนี้คือถั่วไม่ผิดอะถั่วต้ม
หวยแตก โชว์เลยวะ
น่าเบื่อไร้สาระออกไปเลยไป
ไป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 
ยังไงวะเนี่ย